ขอเล่าประสบการณ์นะครับสำหรับคนที่โดนกระทำในเรื่องของการจู่โจม มีพี่อยู่คนหนึ่งนะครับ นับถือกันนะเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำมาหากินพอสมควรแต่ขัดผลประโยชน์ วันดีคืนดีธุรกิจเนี่ยที่เขารุ่งเรืองอย่างสูงสุด โดยที่คู่แข่งเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะแข่งขันกับเขาได้ จากลูกค้าที่เขาเคยรักใคร่ชอบพอเป็นลูกค้าออเดอร์ประจำกลับเลิกสั่ง มีปัญหาในเรื่องของลูกน้องบริวารศาลพระภูมิเกิดแตกร้าวขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ ในบ้านเกิดมีการล้มป่วยขึ้นมา เราก็ได้รับเคสมาจึงเข้าไปสำรวจนั่นก็คือบริเวณศาลพระภูมิเจ้าที่ มันมีการเหมือนคนทำเครื่องหมายอะไรไว้บางอย่าง เครื่องหมายนั้นเนี่ยคล้ายๆกับเป็นเศษโลหะ เป็นแผ่นๆ มีลักษณะโค้ง อยู่ตรงกระถางธูปของพระภูมิ จุดที่หนึ่งจุดที่สองพระภูมิมีการล้าวเป็นกากบาทอยู่ข้างหลัง พนักงานทยอยลาออก มีปัญหามีเรื่องต่างๆ นานา ซึ่งมันเกิดจากเรื่องของเงินตัวเดียว คือเขาอับโชคอับลาภอับวาสนาไม่มีสง่าราศีเรารู้แล้วว่าบังเกิดอะไรคำโบราณเขาเรียกว่าไม่ใช่บ้านแตกสาแหลกขาดนะบาทแตกสาแหลกขาดอำนาจของมนต์ดำซึ่งความที่จะทำให้คนหรือศัตรูนั้นเกิดความฉิบหายล่มจม เขาจะใช้บาทเนี่ยแหละฝังไว้จุดใดจุดหนึ่ง การที่จะเข้าไปสู่ที่แห่งนี้ได้ต้องเป็นคนคุ้นเคยและต้องเป็นคนรู้จัก สะกดพระภูมิ สะกดเจ้าที่วิญญาณที่คุ้มครองเนี่ยให้ด้อยอำนาจลง พูดถึงการทำลายแค่จุดเดียวมันล้มกันเป็นโดมิโนมันสำคัญที่อาคมของสิ่งที่เขาสะกดเอาไว้คำสาปที่เขาโปรยเอาไว้ บาทเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นแผ่น แต่เป็นผงบาทที่ป่นและโดนโรยรอบเข้ามา อันนี้วิธีแก้เนี่ยผมก็เลยบอกว่าจะต้องมีการเขาเรียกว่าล้างซึ่งอาถรรพ์ต่างๆ วัตถุทั้งหลายแม้แต่เป็นมนตราซึ่งเอามาฝังไว้แล้วเนี่ยมันคือธาตุดิน มันคือสารตั้งต้นให้พระแม่ธรณีเนี่ยที่เป็นคุณของพื้นดินเนี่ยในการพลิกฟื้นคุณของธรรมชาติเนี่ยดีที่สุด อาศัยอ้างอำนาจของบุญ อ้างอำนาจของกุศล พลิกฟื้นโรงงานและบุคลากรขึ้นมาใหม่ ให้พระเข้ามาสวดอาราธนาพระปริตรนะครับ โรงงานนี้ก็เลยดีขึ้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยหากไม่มีเหตุเนี่ยเขาเข้ามาไม่ได้หรอก ย้อนกลับไปครับ ต้องมีกรรมเขาถึงจะทำได้ เขาถึงจะมีอำนาจเหนือเราได้ เพราะเราติดหนี้เขามา ผมเลยบอกว่าพี่ที่เป็นเจ้าของเนี่ยต้องอยู่ในศีลนะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ควบคุมอารมณ์ อย่ามีความโกรธจนมากเกินไป จิตของเราเนี่ยมีความโลภโกรธหลงเนี่ยมันเชื้อเชิญศัตรูเข้ามาจู่โจมได้โดยง่าย และอีกอย่างหนึ่งถ้าเรามีความหลงแล้วเนี่ย พี่เห็นถูกเป็นผิดหมด เห็นผิดเป็นถูก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเริ่มที่ใจพี่ก่อน ก็ถือว่าเป็นบุญของพี่ และก็เป็นกรรมของพี่ด้วย ถ้าไม่เป็นกรรมก็เชื้อเชิญสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ คนที่จะทำเกี่ยวกับคำสาปเหล่านี้ได้เนี่ยต้องมีเชื้อกรรมเกี่ยวพันกันมาไม่ว่าชาติใดชาติหนึ่ง เขาจะต้องดูเวลาดูกาละดูเทศะถึงจะจู่โจมเราถึงตัวได้ ครั้งนี้เนี่ยยังมีโอกาสดีที่มีการชำระล้างซึ่งธรณีโดยรอบ ยังมีบุญที่ได้เจอแผ่นโลหะชิ้นนี้อยู่ที่ศาลพระภูมิ ก็ถือว่าเป็นบุญของพี่ คุณไสยเนี่ยนะครับจะทำอะไรเราไม่ได้เลย หากเรามีศีลไว้คุ้มครองสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทานศีลจะคุ้มครองเรา เราอยู่ในความปกติของธรรมชาติ เราอยู่ในความปกติของพระธรรมคำสอน สิ่งเหล่านี้จะไม่สามารถก้าวล่วงเราได้เลย เราเจอคุณไสยเพราะว่าเราอยู่ในความประมาท เราจึงมีช่องโหว่ทำให้ศัตรูเข้ามาจู่โจมเราได้ เพราะฉะนั้นแล้วฝากไว้อย่างหนึ่งครับ การมีศีลจะคุ้มครองได้ทุกอย่างหากเราไม่ประมาทนั่นเองครับ